กับสวัสดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเย มื่อก็มากเขาซื้อทางสอดนงเดียสาลาวเจ้าอ้าวสาลาวไต้แล้วยังซื้อมีแต่ซื้อนงเดียสาลาซื้อแต่ว่าตายยังเขียนบททันไดเนาะกระลอถาตอนครบสิบสี่มือก่อนเราพ่อยพี่น้องกะก่อนที่เขามาหับส้มคลิปกะะ็อย่าลืมเขามากดไหลกดแชร์ให้น้องเดียในเด้อพ่อยพี่น้องเอ้ยเพื่อให้พันกดไวๆ้ๆใน่แล้วก็บพันเวลาหับส้มเนาะพันกดก่อนก็ยังดีอ่ามื่อนี้้นองเดียหลังจากทีไรลงคลิปสองเกาเนาะก็คือ คลิปนั่นก็นโล่นแต่แหละก็มีคนลาคนหนึ่งนอนมาขมิมนนอกกับเอฟซีน้องเดียก็ถามว่านอส่วนมาเอฟซีก็ถามไลน์นว่าเป็นยังคนเดาวคือสอบอิสากันคนเดาวคือสอบแบบลากันเองะนะอันนี้ก็น้องคลิปนี้น้องเดียกับน้องกินก็นกนสนบสด้มาเบาเอาเนาะเพราะว่ามือน,นั่นน้องเดียอะไรลงคลิปคลิปนี้คลิปคลิปลงไปแ้วมีคนมาขมิมนว่า ตอนน้องเดียลงคลิปกะโล่นแต่ล่งคลิปแต่ตอนกับแม่เนาะก็คือสาวเล่าปากดีลาสุดลวนตอม้อไ้ยจับทรงกลเปล่าแล้วจริงไหมยาทําตัวกินกับคนไทยก็คือส่วงนันเนาะก็คือคลิปที่สาวเล่าคนหนึ่งเนาะเมาถึงคนไทยว่าคนไทยขี้ขาดเหเคนไทยด้วยพอคนด่าเนาะ ที่จริงเลืองเล่านีมันบกเกี่ยวก็เพลินเลยแล้วคนไทยที่เข้าด้วยหย่อนยังนอนกินหย่อนเข้าหาเองค่ะเนาะแม่นก็คือหย่อนเขาเหตุเขาหาหย่อนว่าเขาบอะไรขี่ขาดหย่อนว่าเขามีความขยันอดทนสีมาว่าเขาขี่ขาดแล้ว้าสมุิว่าเขาขี่ขาดเขาสิมีงานมาแต่สเมื่อก่อนเขาสิมีเงินมาแต่สลงทุนมาสร้างโรงงานลงทุนอย่างเอาแห้งงานคือเล่าเฮาไปทํางานเนาะแล้วคิมนี่ หลังจากที่นงเดียอะไรลงไปก็โลนแด่วกม็มีคนมาคนล่ามาคอมมนเบาเนะาะวานงเดียก็แมนนี่ด้วว่าคนในครอบครัวจึงแมนดื่มสาดนงกินดื่มสาดบอกบอมันดื่มเพระาะว่จาจะได้กัอยืดสาดเล่าขึ้นก่าเนาะพออยังเขาคือบอกว่าเขาดื่มสารท,ทั้งทั้งทีคนนี่บ่มเป็นคนไทยแลวพ่อพี่นง <ย ốt S 1> เป็นคนดาวเซนกันถ้ททาท้าคนนี้เป็นคนพี่บาเนาะ <laughs> เป็นคนเล่าเซนกันแต่ว่ามาเบาให้กันนี่นะ เรื่องไรที่มันบ่ถูกบ่ต้องเฮาก,ก็บ,บ่เข้าข้างแม่นบ่น้องกิน,แ,นแล้วก็เว้าอีกรอบ2เนาะเว้ายัางบ่ถภาษาลาวแต่ว่าเฮาวาไทยก็คนพูดไทยเก่งอะคะจะสือาความดิน,<ว>นที่ว่าอ่าเนาะเหตุผลที่เว้าสัตว์ปานี้ยังว่าเฮาบ่เก่งภาษาลาวแมน่นเนาะอยากให้เพิ่นลองมาเว้าใส่กันเบิ่งเด้พ่อพี่น้อง วาเพิ่นสิเกง่งซำดายวามันสิขักซำไรถาเจอกัำลังจินเนาะแล้วยังบอท่านพ่อนำซำบองให้คนไทยอีกเนาะแนวไปเป็นคนงานเขาเขากะดีที่จริงคนไทยขออนุญาตานำโดยพลมีผิดของอ่านตามข้อมินที่จริงคนไทยมั่นแห้งดูถูกก็คือความไม้ของเพิ่นวา ที่จริงหันแบบคนเล่าไปเป็นแหงงานเพลนเนาะแบบคนเล่าเขาไปเป็นทับจางเป็นแดงงานคนไทยเหตุงานห้ประเทศไทยแล้วเพลนคืดว่าคนไทยเขาก็เหตุเขาก็ดีด้วยแต่ที่จริงแบบความหมายก็คือในใจเขาเขาเห่งดูถูกคนคนเล่าความหมายของเพลนก็นคือแนวนี้อ่าเมื่อนี้นงเรียก,กับนงกินจะไหลามาอธิบายให้เขาใจสัดๆเนาะ เรื่องจ้างหรือบบจ้างคนไทยเขาบ่มีแห่งงานลาวคือเขากเขากับโบแค่พอเขายังมีพามาเขายังมีขมินเขายังมีคนจีนที่เขาไปอยู่ในประเทศเขาแล้วใส่ซ้ำคนจีนกับบาษามาใส,ส่สกุลเงินเอ่อของคนจีนหลายแต่ต้องล่ใส,ส่สกุลเงินเขาแล้วคอที่สองคนงานแห่งงานลาวคือเขานี่น้องเดียกาเบาเอยไรวะ เขาหันค้นเต็มอยู่เดยวเตแห้งงานยางเห่านี่เดะไปของานเขาทำแมนบอลองกีแมนเพราะยังบอว่าเบาหลายหรอกต้อนที่นงพีดจะขืนขนไปพร้อมกันกับนงดียะบอเบาให้คนอื่นเนาะบอเบาให้คนไก่ชินเขาเองไปหางานหาจนเมื่อพยพลพี่นองมองไร้ข้าเจ้ากับบอกว่าคนเต็มมองไร้ข้าเจากับบอกว่าคนพ่อเล็บที่จริงหันเขาหันบอกบาล่อแต่ว่าเปิดหับสมรัร ล้าเขานี่คนล้าเขานี่อยากไปสมัครก่อนโดดแมนบอแมนพอ,อยังพอเหล้าเข้าทาบิมีประเทศไทยบอกอะไรเลยวะอยากอยากที่จะที่จะโอ้ยมองเดียวไปอยากเบอกร้ายเนะาะคือบอกร้ายกสิวะคล้ายศาสตร์คล้ายส,าายสาตีโร่พอยพี่น้องแมนจะเล่าภาษีว้าแบบเฮ้ยอีกศาสตรจะสิว่าลืมศาสตร์แมนถ้าไทยที่เขาอยู่ศาสตร์ละวันเป็นภาษีไปอยู่ศาสตร์ไทยถาว่า อยากให้ฮาไปอยู่สาธทายก็ซื้อดินซื้อบาซื้อเพื่อให้เฮาไปอยู่บม,ม่แม่นว่าสิว่าบอกเฮ้าว่าเฮ้าดื้อสารนี่มันบ่แมน่นั่นมันบ่แม่ค้านี่นี่เสื้อบอเอฟซีน้องจินบอกนอ้องเดียว่าแต่ลนน่นแต่ว่านอ้องเดียบอกกล่าวว่าเอน้องจินบอกว่า พะวาน้องเดียลงคีปเนาะน้องเดียหลังจากนั้นเดี๋ยวงเดียก็สิไปซอนให้แม่ให้น้องฟังว่ามีคนไทยกลุ่มหนึ่งมาบอกเออคนลาวขาเนี่ยน่ะน่าพ่น้องมีคนลาวกลุ่มหนึ่งมาบอาให้เฮาว่า้าหักประเทศไทยปานนันเป็นยังคือบบหอบขอคขั้วไปอยู่ในประเทศไทยเลยเราคิดก็จึงเบอาแบบนี้เพราะยังขอที่หนึ่งก็คือด้วยบ่พอยังถูกอยู่สิ่งที่ถามว่าเขาด้วยเขาบอกมาเห็นหน้าหรอ เมนสิ่งที่นงเดียอยากเราก็คือคําว่าคลายสติก็คือบวไดคลายสิ่งไรที่เข้าว่าถือเข้ากับว่าถือสิ่งไรที่บวถือก็เข้ากับว่าบวถือยกตัวอย่างว่าคนไท้ายเหตุพิษเท่ากับโบเขาข้างเซ็นกันแล้วอันนี้พะวาค่ะพอยั้งสิ่งที่เข้าเขาข้างก็คือเขาอยู่เฉยๆเขาบวไลเหตุอียั้งพิษ เขาอยู hmm. ่ซื so us, ่อซืส่วนหมามีแต่คนลาวเข้าไปลาหมาไปวายเขาเองเดียวพอเขาบอกว่าบอกว่าถือเขาเขาอยู่ซื่อเซื่อซเป็นผู้คนไทยเขาจะจะสัดแมนคนไทยเขาอยู่เซื่อเคนลาวเขก็ไปหาเดือดหว่าให้เขาแล้วยกตัวอย่างคําว่าคนไทยด้วยพอคนลาวพอวาแห้งงานลาวเขาไปเหตุให้เขาที่จริงหันมันโมเมนด้เลยโมเมนเลยเนาะเพราะว่า ตอนทามีทำบ่มมอถาว่าคนไทยบ่มีคือไกับคนลาวเฮาแล้วเฮาเฮาสิมีเงินประจางมากคือห้าสิมีเงินไปจางคนลาวมาอะไรจังไรเนาะแมนอันนี้ก็คือเร<ย>ือดกินย่ายั่อย่าซสุดถ <laughs> าขา้ามีแบบว่าเฮ็ดธุรกิจอย่างๆอาไรอย่างหนึง่งถาเขามีคนงานแบบว่าเป็นคนไทยกันเองเขากับบ่อเขาก็บ่อ <laughs> ย <laughs> <laughs> ่ากเขาก็บบ่มีหนามหาจะดอนาะคนลาวเอ้อย สีเลือเลซีแล้วก็ที่ป้าบอกให้น้องกินนี่อ่ะคนเล่าคนดีกับมีร้ายคนที่บดีกับมีร้ายคนน้องกินเบาถึงคนที่เบาหายเนาะก็คือสิ่งทีน้องเดียอยากเบาก็คือพ่อยพี่น้องคอที่หนึ่งก็คือถ้าหักว่าเขาบนรวยมาแต่ตนแต่ต่อของเขาเขาจะมีเงินมาแต่ใช้มาสางโรงงานแล้วมาจากเอาแห้งงานอ่าคนทีแบบ คนลาวเฮาบางคนเดินลงเดียบหมายถึงบางคนบางคนกับบ่มีการศึกษาอีกอยังเลยแต่เขาก็ยังหาเพาะยังเพราะว่าเขาดูตนสงสารเพราะเขาเห็นใจว่าเออเหาหนี่ขอบข,อขอั้วเห่านี่ทุกอย่างปากมองจะไรเขาก็ต้องหูเนาะเพราะว่าเวลาเขาไปหับจ่างอ่าในแถวในคนไทยส่วนมากแต่ลงเดียบบ่ขูดเดยคนอื่นแต่ว่าสําหรับลงเดียบนี่จะเราแบบประสบการณ์แบบอขอบขั้วที่ ครอบพวกวของน้องเดียนะให้ข้าเจ้าฟังเบิดนอกพอ่ายยังพอ่าเฮาถูกเฮาถูกเข้ากับย่อมรับ่าเฮาถูกถ้าหาก่าเฮามีพอกินพอใสเขาก็บบอกเพื่อน่าเฮาพอกินพอใสเนาะอันนี้เฮาถูกเข้ากับตองย่อมรับาเฮาทุกอ่าก็คือน้องเดียไปน้องเดียก็บ,บอกวา่าเออน้องเดียทุกจึงไหลามาหางานเห็ดอย่างเหตุงานทําขนาดน้องเดียเองแทๆไปหางานอยู่ประเทศไทย4ีเดือนอยังบ่หไหล พราะยังเพราะว่าคนงานเขาเต็มสิ่งที่เขาหับก็คือความเห็นใจความเห็นใจคือว่าเฮาเป็นแห่งงานเล่าคนหนึ่งทีมาหางานต่องการเห็นงานจริงๆต่องการหาเงินเก็บเงินทรงกับบาทเนาะนี่แหละเขาว่าคนไทยเขาคือเห็น เขาคือเห็นบุญคุณบบแมนเขาคือเ็นใจคนรมกเขาคือเห็นใจหัรโอกเป็นความเป็นคนเช่นกันเขาโบใจจื้อใจลำเนาะอ่าบางคนคนเล่าด้วยกันบางคนกันยังโกงกันนุกตระย่งางวาเห็นลงฟองลงเฟสอีกยังกันไล่เนาะพ่อยพี่น้องก็คือโกงกันนุกตรอย่งางวาก็คือ ค่ารถนี่แหละอ่าสิงทีน้องเดียบอกก็คือค่ารถนี่แหละก็ยังโกงกันธนาพอพี่น้องนี่แหละเหตุผลสิิงทีน้องเดียกาเบาเลื่อว่าคนไทยเข้าด้วยมาแต่ตนแต่ต่อของเขาเขาบอลอะด้วยเหตุผ้นที่เข้าไปเห็ุงานให้เขากะไรทั้งสองไฟล์โบเมนวาสิไหลแต่เขาฝฟล์เดียวเข้ากะไรเงินเดือน,นเขาก็ไรเขาเป็นเข้ากะตองย่อมหาปาเขาเป็นผู้ลงทุนเขาต้องไล่อยู่แล้ว แตาตัวคิดว่าเขาเป็นจ่าหน้าเฮาหรือเป็นแค่ดูนอกจะช่วไปดูถูเขาถ้าว่าจะลู้ถูกเขาจะบี้เองกว่าเขาจะยังรูถูกท้าวจะยังถูกอยู่จะยังส่ไปรูถูกเพราะว่ามันอับอายคล้ายขีนาตัวเองแล้วก็คือสิ่งเหตุผลที่ว่าผู้ชายมนลองเดียวบพหัวเป็นผู้ชายผู้หญิงแต่เูาว่าเป็นคนลาเนาะ สิ่งที่บอกว่าคนไทยเขาแห่งแบบลูถูกคนดาวน้องเดียบุเคยเห็นบุเคยได้ยินว่าเขาลูถูกคนดาวสิ่งที่เขาไปเป็นดุกหนองดุกจางเขามีแต่เขาว่าให้ความทนุถนอมเสื้อผาตัวไรที่เขาใส่บทหลายเขาก็จะมาให้เขาใส่เพื่อประหยัดงูประมาณเพื่อให้เขามีเงินส่งกับบาทอันนี้ก็คือเรื่องจริงคําว่าลูถูกบ่มีในสมองของคนไทยเด้ออาทางาว่าน้องเดียบว่าพิษกะต้อง เราขอโทษเขาอภัยข้ามบาตูรูถูกส่วนหมางมีแต่คนลาวกับคนหล่านี่แหละดูถูกกันแลวการส่วนหมางมิแต่คนหล่านี่แหละดูถูกคนไทยเขาทั้งทั้งที่เขาดุไอกลัวฮ่าว่าเขาแนวนันแนวอย้ทั้งที่เขาอยู่ซื้อเนาะบริเสนบริเวณยังทางคนลาวคนนินเดยเซียเนี่ยก็ไปดูถูกคนไทยเนาะกินกับฮาบริหล้ยแบบนี้ อาคลิปนี้น้องกินกับน้องเดียกับสิเดี๋ขตัวลาไปเพียงสำนีนอถาว่าน้องกินกับน้องเดียเวาพิษประการใดกับตรงกาบพขาถอดข้อภัยทั้งเอฟซีฝั่งไทยหลักการเอฟซีฝั่งลาวน้องเดียบอยเลยเม้าร่วมน้องเดียกับน้องกินบอยเลเม้าร่วมคนลาวทุกคนไม้ถึงว่าคนทีแววน้อพี่น้องคนทีเวาให้น้องกินก็คิดเอาเองเนาะอาคลิป กะาลืมพอยพี่น้องเขามาเป็นกำลังใจให้คือเกาเด้อกดไลค์กดแชร์กดติดตามหรือว,ว่ามาคอมเมนต์เนาะสิ่งลักๆก,ก,ก็คือติดตามแหละกับเบื้องคีบให้จบเนาะเพราะว่าโฆษณาบ่มีแล้วเนาะพ่อยพี่น้องเพื่อให้น้องเบียร์พานกดไวๆพราะหลายเงินเดือนอยาเซ็นเกาเซ็นคยเนาะพอกันคลิปหนะ้าพอยพี่น้องแกรสบายดีบ๊ายบาย,บาย,บาย